สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาดูนะครับผลออกวันที่ สิบ เดือนเก้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสำหรับแนวทางลาวสามัคคีนะครับ แล้วก็ผลที่ออกนะครับออก เก้าสองเก้า แปดเก้า เนาะ เก้าสองเก้า แปดเก้า เรามาดูชุดวินกันนะครับ ชุดวินผมให้ที่ สี่สองหก เก้าเจ็ด นะครับ สี่สองหก เก้าเจ็ด ก็ถือว่าเข้าตรงๆเลยเนาะชุดวินนะครับ สองเก้า นะครับ ใครนำไปวินนะครับ ก็จะได้ สองเก้า เนาะ ส่วนเลขเด่นนะครับ เลขเด่นผมให้ที่ หก กับ เก้า นะครับ เน้นให้ที่ เก้า ก็ถือว่า เก้า เข้านะครับ ใครนำ เก้า ไปวิ่งไปโลดนะครับ ก็จะเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะ ตำแหน่ง เก้า นะครับ เก้า บน เก้า ล่าง นะครับ ส่วนตัวเจาะนะครับ ตัวเจาะก็เข้าตัวที่ผมเน้นนะครับ เก้าสองสองเก้า ตัวกลับนะครับ จุดวินเข้า สองเก้า ตรงๆนะครับ แต่ตัวผมจับผมเอาเลขเด่นไว้หน้านะครับ ถ้าท่านจะจับก็เอาเลขเด่นไว้ข้างหลังก็ได้นะครับ ก็ผมจับนี่เนาะ ก็เน้นให้แค่สองชุดนะครับ ติ๊กปากกาสีแดงไว้นะครับ เก้าสี่ กับ เก้าสอง นะครับ ก็ผลออก สองเก้า เก้าสอง เนาะ ตัวเดียวกัน ออกกลับนะครับ เก้าสอง สองเก้า ก็ถือว่าเข้านะครับ ก็ตามจริงก็ลงคลิปนะครับ ลงมาสามงวดแล้วก็ตัวเจาะก็เข้ามาสองนะครับ วิ่งลูดก็เข้าหนึ่งนะครับ ส่วนในกลุ่มก่อนหน้านู้นก็เข้านะครับแต่ตามสถิติแล้วนะครับ ลาวสามัคคีนะครับ เข้ามาสี่งวดแล้วนะครับ สี่วันแล้วนะครับ ครับเรามาตามกันต่อเนาะว่ามันจะเดินต่อหรือเปล่านะครับสำหรับแนวทางลาวสามัคคีนะครับในวันที่ วันที่ สิบเอ็ด เนาะก็วันนี้ก็น่าจะตรงกับลาวพัฒนาด้วยนะครับก็ออกเวลาใกล้เคียงกันนะครับ สองทุ่ม ลาวพัฒนาออก สองทุ่ม วันสองทุ่ม ยี่สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะผลน่าจะออกแล้วนะครับสำหรับลาวพัฒนา แต่สามัคคีนะครับลาวสามัคคีออก ยี่สิบสามศูนย์นะครับ ออกยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเนาะก็เอามาตามกันต่อนะวันนี้จะเดินต่อหรือเปล่าสำหรับแนวทาง วันที่ สิบเอ็ด นะครับ เดือนเก้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสำหรับแนวทางลาวสามัคคี เกือบจะหมดหมด นะครับก็ จะตามกันต่อนะครับ จะเดินต่อหรือเปล่า เรามาดูวันนี้นะครับตอนนี้ผมให้ ชุดวินสำหรับแนวทางลาวสามัคคีนะครับ เราไปดูชุดวินกันก่อน ชุดวินผมให้ที่ แปดสี่นะครับ เจ็ด สองหก แปดสี่เจ็ดสองหกนะครับ ท่านใดไม่เล่นวิ่งโลดนะครับไม่ได้ เล่นวิ่งโลดก็ สามารถเอาในชุดวินนี้ไปจับคู่ได้นะครับเน้นเอาเลขเด่นเป็นหลักนะครับ แต่ถ้าว่าเลขเด่นหลุดนะครับชุดวินก็อาจจะเข้านะครับตัวประกบด้วยกันนะครับ ลองไปจับดูสำหรับชุดวิน เรามาดูเลขเด่นนะครับเลขเด่น ถ้าเลขเด่นมันเข้านะครับโอกาสเข้าสองตัวก็มีสูงนะครับแต่ถ้าว่าเลขเด่นหลุดนะครับ จับคู่มันก็ไม่เข้าอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมยึดเอาเลขเด่นเป็นหลักนะครับ ก็มาดูกันเลขเด่นวันนี้ผมให้ที่ สองกับหก นะครับให้ที่สองกับหก เรามาดูผมจะจับคู่นะครับ ก็จับให้ทั้งหมดสาม สองกับหกในชุดวินนี้นะครับสองกับหกนะครับตัวประกบก็จะเป็น สี่ เจ็ด แปดนะครับ ก็จะเป็นสอง สี่ สอง เจ็ด แล้วก็ สอง แปด ครับส่วนหกครับก็หกก็จับเหมือนกันนะครับหก สี่ หกเจ็ด แล้วก็หกแปด สามตัวคันนี้ก็จับให้สองชุดนะครับจับให้ที่ แปดหกสี่ นะครับแล้วก็ แปดสองสี่ แนวทางลาวสามัคคีนะครับ เรามาดูเลขเด่น เลขเด่นผมเน้นให้ที่หกนะครับ เน้นให้ที่หก ผมก็ให้ระวังเลขเก้าไว้ด้วยนะครับ ไม่ต้องจับเยอะครับจับตัวที่ผมขีดใต้เส้นแดงไว้นะครับถ้าว่าเป็นตัวอื่นนะครับ เรามาดูตัวที่ผมจะเน้นให้นะครับผมเน้นให้ที่ สองสี่ หกสี่ นะครับสองสี่กับหกสี่นะครับ ตัวที่ชอบเนาะผมชอบ ตัวนี้นะครับแปดหกสี่ นะครับแปดหกสี่ แนวทางลาวสามัคคีนะครับครับใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับลาวสามัคคี วันที่สิบเอ็ดเดือนเก้านะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ก็ลาวสามัคคีเนาะชุดวินแปดสี่เจ็ดสองหกนะครับก็สามารถจับในวินนี้ได้นะครับยึดเอาเลขเด่นเป็นหลักนะครับหรือว่าท่านนะครับ จะจับตัวประกบด้วยกันก็ได้นะครับตัวประกบก็จะเป็นสี่เจ็ด สี่แปดแล้วก็เจ็ดแปดนะครับ ครับส่วนตัวเจาะนะครับเจาะเน้นๆให้นะครับก็จะมีสองสี่ สองเจ็ด สองแปดนะครับหกสี่ หกเจ็ด หกแปดนะครับเน้นให้ที่สองสี่กับหกสี่นะครับส่วนสามตัวก็หกเอ้ยแปดหกสี่นะครับ สามตัวสามารถสลับกันได้นะครับ ครับสำหรับแนวทางในวันนี้ก็มีแค่นี้เนาะท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่สิบเอ็ดเดือนเก้านะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับขอให้โชคดีทุกท่านนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ